เป็นงงนะพี่สาว โอ้แต่ก็ได้ไปเรื่อยไปเปื่อยนะ คูณยีโอเวอร์นะโอ้ win เลยอยู่ที่ห้าพัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะผมกับเจเจคนสวยคนเด่นคนดังคนเดิมอีกแล้วกับช่องฉุยฉายสายบาร์คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเจเจขอพาไปเล่นเกมที่เจเจก็ยังไม่เคยเล่นนะคะแต่จะมาเล่นให้ทุกคนได้ดูก็คือเป็นเกม Why Your Decrease โอเคไม่เป็นไรคุณผู้ชมค่ะ เอ่อ British Accent นะคะคุณผู้ชมค่ะมา มาเลย เจเจขอพาไปเล่นเกมใหม่เกมปังเกมอะไรก็ไม่รู้แต่ขอเล่นหน่อยเหอะแต่ขอเล่นหน่อยเหอะมาเลยเหอะมา ซื้อ future buy สองพันสองร้อยห้าสิบบาท ว้าวเป็นถุงทองนะคะ scatter เป็นถุงทองบวกคูณสามคูณสองคูณหนึ่งคูณหนึ่งคืออะไรวะ อ๋อได้สิบเป็น feel นี้ ในแง่นี้ ไม่ได้เลย คืออะไร ฮะ ฮะ เออค่อยว่าไปอย่างนะคะคุณผู้ชมค่ะ อุ้ยได้ถุงทองเยอะมากคืออะไรอ่ะ ไม่ได้ถุงทองเยอะมากแต่ไม่ได้หรอคืออะไรใจร้ายไปป้า อุ้ย เอ้า ก็ยังไม่ได้อีกเหรอ เป็นงงนะพี่สาว โอ้แต่ก็ได้ไปเรื่อยไปเปื่อยนะคูณยีโอเวอร์นะได้อยู่นะว่าไป เออ เออเอออ่ะอ่ะ ไหลไปด้วยสามพันหกร้อยเก้าสิบบาทคุณผู้ชมค่ะไปต่อค่ะ แบบไม่เผื่อใจ รอบสุดท้ายคุณผู้ชมค่ะมาไหม ยังมาคุณผู้ชมค่ะเลิศ ที่สุด นะคะ อ่านั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาเลย หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด บาทและ total win เลยอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสาม บาท Oh my god กับเกมใหม่ Oh my god มา ขยับละขอขยับละอู้ scatter เยอะมาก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 คุณผู้ชมค่ะ อ่ะโอเค โอเค มา มาเลย เวอร์นะพี่สาว พี่สาวว่าไง เออ มาคูณเจ็ดมา ว้าว วาวซ่านะครับคุณผู้ชมค่ะวาวซ่า เออ ทำไมเราไม่ได้ถุงทองแบบเยอะๆบ้างวะ บางทีในใจก็คิดนะ อืม อู้ เยอะมาก โอ้ทำไมเราไม่ได้ถุงทองอีกแล้ววะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทคุณผู้ชมค่ะไปต่อ อุ๊ย เจ็บนะ อุ้ย งง อู้ อ่ะ โอ้โห คุ้มป้าถามจริง คูณยี่สิบสามยังได้สองพันอยู่เลยอ่ะ เอาดีๆแม่ อย่าแกล้งกันนะ อย่ามาแกล้งกันเด้ แกล้งกันบ่ได้เด้อ เออ อ่ะ สองพันเจ็ดก็เอา อ่ะ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสองบาทคุณผู้ชมค่ะ มาขอไปต่อ ขอไปต่ออีกหนึ่งรอบ อืม ว้าว ว้าว อุ้ยถุงทองเยอะมาก ยีดอกไม่ได้หรอ ถามจริง เกินไปปะ ไม่คิดเงินให้เลยได้หรอ อืม คืออะไรอ่ะรอบเนี้ยไม่เข้าใจอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ ฉันไม่เข้าใจตอนนี้เดี๋ยวนี้ที่นี่อย่างนี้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  เฮ้ยมันได้ คืออะไรอ่ะ ห้าร้อยหกสิบแปดบาทได้ได้ไง ให้ได้ไงอุบาทจันรีจันไรมากคุณผู้ชมค่ะ เออ นะคะ ไหน อีดอก เขาเยื่อนไปกี่รอบแล้วนะเพิ่งเพิ่งใจนี่เอง อุ้ยแต่นี้น่าลุ้นนะ คูณเจ็ดคูณสิบคูณเลยว่าไปเลยอ่ะนะคุณผู้ชม แต่น่าจะแก้วอีดอก โอ้ย อะไร อะไร คิดเงินแบบนี้ง่วงอีดอกเลิกค่ะเลิก ร้อยสองบาทให้ได้ไงอ่ะคุณผู้ชม เล่นมาให้อีดอก อุ้ย เจ็ดเองเหรอ รอบนี้จะปัง ปังแบบปังจริงๆขอให้ปังนะพ่อนะนะว้าย เวอร์นะเอาดี
Nope.
เกินต้านแล้วนะ เริ่มมาแบบนี้คือเกินต้านแล้วนะ เออ อุ๊ย เยอะมากอีดอก อุ๊ย ได้โย เจ็ดร้อยสองบาทไปต่อ อืม ไปต่อหวานๆกับอีกสี่ครั้งสุดท้ายคุณผู้ชมค่ะ
ปัง
โอ้ shit เลิศว่ะ เลิศที่สุดของที่สุดคุณผู้ชมค่ะ โอเค รอบนี้ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะคุณผู้ชม โอเค ได้กำไรน้อยนิดไม่เป็นไร เล่นให้ดูเล่นให้ชมเล่นเป็นวิทยาทานคุณผู้ชมค่ะตัดสินใจเองได้เลยค่ะ pg slot Wallet pg slot แตกง่ายง่ายคุณผู้ชมค่ะ ไปไปเล่นเถอะ มันยังไงมันก็ได้อ่ะคุณผู้ชมนึกออกปะเออ เอาเหอะนะ ถือว่าอย่าว่างั้นว่างี้เลย เอาเหอะไปเล่นเถอะ ลิงก์แปะด้านล่างเหมือนเดิมไปแล้วไม่พอพูดเยอะ